3 สัญญาณเตือนที่แฟนคุณคบกับคุณแค่เผื่อเลือก นะครับ ข้อ 1 ไม่ชอบให้โทรหาบ่อยๆ ชอบใช้ชีวิตแบบอิสระ ไม่พอใจเวลาที่คุณติดต่อเขาบ่อยๆนะครับ ข้อ 2 ครับ ไม่เปิดเผยคุณในโซเชียล เขาชอบอ้างว่าโซเชียลไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิต แต่เขากลับชอบโพสต์ว่าเหงา ลงในโซเชียล นะครับ ข้อ 3 ครับ ความสัมพันธ์ย่ำอยู่กับที่ ความสัมพันธ์ไม่เคยพัฒนาขึ้นเลย ปีที่แล้วเป็นอย่างไง ปีนี้ก็ยังเป็นอย่างนั้นนะครับ แบบนี้หาทางตีตัวออกห่างจากชีวิตเขาดีกว่า นะครับ